ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
เยอะไปหน่อยนะครับน้อยก็คือ
บัดนี้การแข่งขันกีฬา
สัญญาณรบกวนนะครับวิบวับวิบวับเพราะว่า
หมากรุก
เพราะว่าคลิปเนี้ย
โรงเรียน
ผมอัดมาแล้วแล้วมันเกิดอาการที่ว่ากระดานตัวสีเดียวกันผมเลยเอามาแต่งใหม่ให้กระดานสีมันจืดลงครับจะทำให้มองตัวหมากง่ายขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะมีน้อยรบกวนหน่อยนะครับก็ก็ขออภัยครับเดี๋ยวผมพยายามจะหาเทคนิคและวิธีที่จะเปลี่ยนสีวิดีโอ และให้ได้ภาพที่ไม่มีน้อยรบกวนแบบนี้นะครับแต่ก็อย่างน้อยเราก็ดูได้ถนัดขึ้นนะครับถ้าเกิดที่ตอนแรกเนี่ยที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยสีแดงครับกระดานมันเป็นสีแดงมันกลืนไปกับตัวหมากเลยครับผมเลยปรับใหม่นะฮะไปดูที่เกมครับ อาจารย์อ๋อบางกะปินั่งสีขาวนะครับครูฮวดนั่งเป็นสีแดงนะครับเปิดเป็นม้าโยงขวาทั้งคู่อาจารย์อ๋อหมากสีขาวนะครับเล่นเป็นโคนเทียมเม็ดส่วนครูฮวดนั้นเล่น เปิดเป็นเบี้ยเบี้ยคู่ริมอะฮะก็จะโดนแต้มนี้ครับโดนเม็ดต่อยม้าไปยึดครับ โคนตัวยอหญิงตัวนี้นะครับมันต้องหมุนอีกหลายทีนะครับถึงจะใช้งานได้หมุนมาตรงนี้แล้วขึ้นมาเออสามสี่ทีนู่นนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับ นี่ถ้าเกิดโดนกินตัดแต้มนี้ที่ผมกำลังจะพูดนะครับมันทำให้เบี้ยแตกเห็นไหมครับเบี้ยตรงนี้กับเบี้ยตัวเนี้ยสามตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยแตก ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเป็นเบี้ยที่ฟันหลอนะครับก็ดีอย่างเสียอย่างครับขึ้นอยู่กับประสบการณ์ครับเม็ดสามารถขึ้นมาได้นะดูครูฮวดเล่นว่าครูฮวดจะเล่นแต้มไหนนะครับครูฮวดเดินโคนไปก่อน อาจารย์อ๋อเดินเรือมากดไม่ให้โคนขึ้นนะครับครูฮวดถอยโคนมาใช้งาน ครูฮวดเดินขุนครับจะเอาไปเก็บทางด้านขวามืออาจารย์อ๋อยอมไม่กินสองนะฮะแต้มนี้เนี่ยทำไมอาจารย์อ๋อยอมไม่กินสองผมงงอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเบี้ยกินตัวเนี้ยม้ากินก็กินสองละ ครูฮวดตัดสินใจกิน พิมพ์บอกครับนี่ครับ ครูฮวดเดินโคนขึ้นไปอาจารย์อ๋อกินเบี้ยทิ้งไปเลยพร้อมลุยครับมาดูตัวหมากตอนนี้ครับเรื่องหน้าเบี้ยไม่ต้องพูดถึงครับกระจุยกระจายกันทั้งคู่ครับโคนของสีแดงจะมีปัญหานะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานยากนะครับโคนตัวนี้เอาไปใช้งานยากมากเลย ตรงนี้เกิดแท่น ให้เม็ดขึ้นไปได้นะครับของสีแดงเดินเม็ดตัวนี้ขึ้นไปสวยนะส่วนตรงนี้ก็เป็นแท่นของสีขาวนะครับสามารถเดินโคนขึ้นมาต่อได้ ครูฮวดเดินอะไรดีโคนก็ยังเดินไม่ได้นะทำท่าจะเดินขุนให้เรือเชื่อมถึงกันนะฮะ ครูฮวดเดินโคนขึ้นไปถ้าแทงมาตำแหน่งนี้ได้แล้วก็เท่ากับว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับแต่ผมชอบเม็ดตำแหน่งนี้นะ สวัสดีผู้ชมทั้งหนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครูฮวดเดินขุนไปเก็บไว้ขวามือเลยผมชอบแท่นนี้ แท่นตรงเนี้ยเดินเม็ดมาเดินม้ามาได้โคนตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วไม่ได้เป็นรองแล้วเหลือเรือกับตัวนี้ อยู่ที่ว่าจะเอามาไว้ที่คลองไหนนะครับคุณสุขุมถามว่านี่แข่งสดหรือครับไม่จบวันอาทิตย์หรอ เทปเป็นเทปนะครับผมตั้งไว้แต่ว่าเสียงผมเสียงสดครับ มีอีกแต้มหนึ่งที่น่าสนใจของครูฮวดนะครับคือการแทงเบี้ยขึ้นมาตัวนี้ฮะแทงเบี้ยขึ้นมาตรงนี้ เม็ดตัวนี้มันจะต้องถอยอาจารย์อ๋อกินครับกลายเป็นม้าคนละหนึ่งตัวเท่ากันอาจารย์อ๋อโดดม้าไปเหยียบแท่น จะแทงเบี้ยครับจะแทงเบี้ยแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้ฮะแทงเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปนะครับเม็ดตัวนี้จะมีปัญหานะฮะ อย่างเบาสุดก็คือยอมไม่กินแล้วก็ถอยเม็ดไปกินกลับแต่เบี้ยตัวนี้ก็จะขาดนะครับสีขาวก็มีแต้มน่าสนใจนะเดินเบี้ยมาตรงนี้เพื่อรื้อหน้าบ้านออกแล้วเรือเรือขาวเนี่ย อ่าฮะอาจารย์อ๋อตัดสินใจครับไม่ไม่ผูกครับครูฮวดมีจังหวะที่จะกินเบี้ยนะครับแล้วหงายแล้วเอาเรือลำนี้ไปกินเบี้ยอีกนะครับแต่ว่าอาจารย์อ๋อเรือแรงนะครับกดโคนเบี้ยตัวนี้ก็ขาดนะครับถ้าลูกศรสีดำมาชี้แบบนี้ดีไหมครับ ครูฮวดกินครับ แลกหมัดแล้วครับแต้มนี้เหมือนการสาดน้ำอ่ะผู้ชมต่างคนต่างสาดน้ำใส่กันมันย่อมเปียกทั้งคู่ใช่ไหมครับก็อยู่ที่ว่าใครจะแม่นกว่ากันแล้วล่ะใครแม่นกว่าก็ก็จะทำให้คู่ต่อสู้เกิดแผลได้มากกว่านะฮะ อาจารย์อ๋อตัดสินใจแทงโคนแต้มนี้ฮะมาดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่นะครับนี่ครับทีเด็ดคือเรือสองลำนะครับถ้าเกิดครูฮวดเอาเม็ดกินนะครับอาจารย์อ๋อใช้เรือกินลุกนะครับแถมทะลุสะเทือนไปหมดเลยฮะแต้มนี้แรงครับถือว่าเป็นแต้มทำจัดครับ ครูฮวดจะแก้ยังไงโคนมันกินลุกอะครับครูฮวดเสียเม็ดแล้วแต่อย่าลืมว่าครูฮวดมีเม็ดอีกตัวนะครับที่หงายไปแล้วนี่คือตัวนี้นี่ นี่ครับอาจารย์อ๋อตัดสินใจกินครับเพราะว่ากินแล้วครูฮวดต้องแก้เป็นต่อเรื่องของที่เดินนะ ครูฮวดจะแก้ยังไง อู้แก้แต้มนี้นะเก๋าครับเก๋ามากฮะต่อเรือทิ้งครับถ้าเกิดใช้เรือกินม้าเรือแดงก็จะกินม้าคืนนะครับเราต้องใจเย็นในการดูไม่ไม่งั้นอย่างนั้นมัน ถ้าจับเรือแต้มนี้นี่ต้องระวังแต้มนี้ครับระวังแต้มโคนกินลุกครับ นี่นี่อาจารย์อ๋อมีแต้มโคนกินลุกนะครับแต่ว่าครูฮวดเดินเรือมาจับเบี้ยตัวนี้อยู่นะครับเบี้ยตัวนี้เป็นเป้าอาจารย์อ๋อจะแก้ก่อนหรือเปล่าหรือจะโคนกินลุกเลย เดินก่อนนะครับแต่อาจารย์อ๋อจะมีแต้มโคนกินลุกสวนเข้าไป โอ้หลายแต้มครับมวยบู๊ครับมวยคู่นี้มันครับ เหมือนดูตะวันฉายต่อยกับ เพชรมรกตเลยฮะ ไม่มีใครถอยเลยครับ เดินหน้าลุยแหลก นั่นน่ะคุณครูฮวด ทำท่าจะเดินเรือมาตานี้ คุณอนาคินบอกว่าเรือแดงจะไล่แล้ว ไม่สอดไส้คาราเมลฮะแต่ซ้อนซ้อนแรงๆแบบนี้เลยครับ กินเบี้ยตัวนี้ครับอาจารย์อ๋อเดินเรือมาผูกไว้ก่อนครับตาเดินก่อนจะเป็นของอาจารย์อ๋อบางกะปินะครับต้องบอกกันว่าดีกรีอาจารย์อ๋อนี่น้องชายปรมาจารย์เซียนป่องนะครับน้องชายแท้ๆนามสกุลเดียวกันเลยฮะ กินจริงๆครับแต้มนี้ถ้าครูฮวดเดินขุนขึ้นมาทีเดียวเนี่ยก็ก็จะโคนจะเสียหลักไปแล้วฮะ อาจารย์อ๋อเลือกเดินเรือมากดอีกอ่า สวยงามฮะ ครูฮวดต้องทำอะไรสักอย่างแล้วโอ้โหพลิกไปพลิกมานะมันครับ มันเป็นต่อเป็นรองกันมูฟต่อมูฟอ่ะ ครูฮวดตัดสินใจต่อเรือดีกว่าไม่ไหวแล้วหนักเหลือเกินเก๋า มวยเก๋าครับกินไปซื้อที่เดินครับ เนี่ยพอตัดกันแล้วเนี่ยโคนมีปัญหาแล้วครับต้องมาลงกับเบี้ยเนาะ อ่ะอ่ะครูว่าทำอะไรฮะครูว่ากินโอ้ใจร้อนไปนิด แม่เดินเร็วไปหน่อยนะเมื่อกี้แทงเบี้ยขึ้นมาตรงๆธรรมดาได้ปะ อ๋อไม่ได้นะมันมีจังหวะผูก เป็นสองเบี้ยสู้โคนแต่เป็นสองเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะใช้งานลำบากมันแตกกันนะครับมีทางเดียวคือเข็นไปหงายให้ได้ ถึงจะกลับมาเสมอกัน ครูฮวดปักโคนไปแต้มนี้นะครับสวยครับเพราะว่าเดี๋ยวโคนเนี่ยมันจะขึ้นมาแต้มนี้เพื่อที่จะมายืนตรงนี้ได้แล้วเบี้ยตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนนะครับ เป็นแต้มที่ดีครับโคนแต้มนี้เนี่ยฮะไปแล้วฮะไปฮะนี่ฮะจะเอามาวางจะเอามากินเบี้ยตรงนี้ครับ อาจารย์อ๋อต้องต้องรับรับให้อยู่ฮะไม่งั้นจะเป็นรองถึงแพ้นะครับ ว่าทำอะไรฮะไม่ลุกเหรอจะไปกินเบี้ยอีกตัวฮะโอ้โหเสียดาย ลุกครับ อ้าวอาจารย์อ๋อให้กินเลยครับไม่สนใจแล้วฮะ จะเอาเบี้ยไปหงายฮะประเด็นครับรีบหงายครับถ้าหงายได้ก็โอกาสเสมอนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าหงายได้เนี่ย จะออกเสมอนะ เอาละครับหงายครบทุกตัวแล้วครับอาจารย์อ๋อสามารถนับได้แล้วนะฮะไม่รู้ว่าท่านนับหรือยังเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงนะครับเสียงในสนามนะฮะ เข้าสู่ปลายเกมครูฮวดเป็นต่อช่องเดียวอย่างนี้ชนะกันยากครับ อาจารย์อ๋อเดินเม็ดต่อยต่อยเรือ ครูฮวดถอยโคนรุกครับตั้งโคนครับ แล้วเดินเรือออกคลองกอไก่แปดเลยครับตำแหน่งโคนดีฮะ อาจารย์อ๋อเดินเบี้ยกลับมาครูฮวดยึดคลองแนวนอนครับคลองสี่ ต้องบอกว่าถ้าเกิดทรงเนี้ยโคนแรงนะหน้าโคนนะครับ อาจารย์อ๋อเดินเรือจับโคน ฮวดถอยขุนไปผูกโคนครับ ยังรวมกำลังไม่ได้นะครับอาจารย์อ๋อเดินเรือลูกก่อกวนครับเพื่อเอาทีเดินครับ แล้วเดี๋ยวมีเรือแต้มนี้นะเรือแต้มเอ่อ เรือมาสอดไส้คาราเมลจับโคนจับเม็ดตรงนี้อีกนะครูฮวดเดินขุนไปผูกเม็ดไว้ก่อน แล้วถอยโคนครับไล่เรือ อาจารย์อ๋อต้องเอาเรือกลับไปนะครับเวลาอาจารย์อ๋อน่าเป็นห่วงนะครับเหลือหกนาที ครูฮวดเดินเม็ดขึ้นไป อาจารย์อ๋อถอยเม็ดกลับมารับเต็มสูบครับ ครูฮวดเดินขุน อาจารย์อ๋อต่อยเม็ดครับต่อออกครับครูฮวดจะถ้าอยากเอาชนะเนี่ยแลกไม่ได้เลยนะครับถ้าจะเค้นเพื่อเอาชนะเนี่ยต้องเก็บทุกตัวไว้เลยฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะแลกตัวไหนออกมันจะเหลือบางเดียวแล้วมันจะไม่ชนะอ้าวโดนลูกครับถอยครับโอกาสชนะมันยากแล้วนะฮะ อาจารย์อ๋อเดินขุนขึ้นไปต้องใช้ขุนสู้โคนแล้วนะครับครูฮวดเดินเรือขีดเส้นไว้ไม่ให้ขุนมามีฤทธิ์มีเดชอาจารย์อ๋อไม่สนใจครับเดินขุนดิ่งดิ่งเข้าไปหาเรือเลยฮะ ครูฮวดบอกเอาไม่อยู่แล้วปล่อยดีกว่า <laughs> ปล่อยเลยนะเดินเรือไปใช้งานที่คลองกอไก่ดีกว่า เกมออกไปทางเสมอนะครับมาลุ้นเวลากันครับมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็นปลายเกมแล้วผมไม่รู้จะพากอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวรอจังหวะที่เกิดจุดแตกหักนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเป็นปลายเกมแล้วฮะ นับถึงยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ใครไล่ใครแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหขุนครูฮวดไปอยู่ตานั้นได้ยังไงฮะเนี่ยอือหือใครไล่ใครครับเนี่ย ตำแหน่งหมากครูฮวดไม่ค่อยดีนะครับตำแหน่งขุนสีแดงไม่ค่อยดีนะครับจะมีพลิกเกิดขึ้นไหมฮะครูฮวดลุกครับก่อกวนครับอาจารย์อ๋อเดินเบี้ยให้กินแต้มนี้นะครับเพื่อที่ถ้ากินแล้วเนี่ยจะเดินขุนติดโคนติดเรือนะครับเห็นไหมเป็นกับดักนะครับ ครูฮวดไม่กินครับ ตอนนี้เดินล้อกันไปล้อกันมาอยู่นะฮะถ้าครูฮวดลุกอีก จะโดนจับเสมอเปล่าเพราะเกมซ้ำกันสามรอบ ครูฮวดตัดสินใจเดินเรือขึ้นไปตำแหน่งขุนแดงน่าเป็นห่วงนะครับประมาทไม่ได้นะประมาททำไปเล่นไปเดี๋ยวแพ้เอานะ อืม นอนตกหมอนนะ <laughs> ครูฮวดเดินเรือไปจับเม็ดฮะ อาจารย์อ๋อเฉยเหมยเฉยฮะเดิน เบี้ยกลับมาผูกเอาทีนับไปเรื่อยครับ เนี่ยเดินเดินเอาทีกันละนาฬิกาไม่เห็นแล้วนะมัน นับถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย อาจารย์อ๋อเปิดเบี้ยแต้มนี้จะเอาขุนขึ้นไปติดนะครับติดโคน ครูฮวดเดินรู้ทันครับเดินโคนขึ้นไปหลบอาจารย์อ๋อเดินเรือเปลี่ยนตำแหน่งอืมตำแหน่งมันน่าลุ้นมากเลยนะ ใครไล่ใครไม่รู้แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนทางขาวจะเป็นฝ่ายไล่จะมากกว่านะ อาจารย์อ๋อจะเดินขุนผูกเบี้ยหรือเปล่าอ่าเดินขุนไปผูกเบี้ย โอ้เวลาเป็นน่าเป็นห่วงครับเหลือสามนาทีครับแต่เขานับอยู่นะครับไม่น่าจะแพ้ครับเขานับอยู่นะฮะนับถึงหกสิบสี่ก็เสมอไป ครูแมนสดหรือครับเสียงผมสดครับแต่ว่าคลิปเนี่ยเป็นเทปนะครับที่บันทึกไว้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกเผยแพร่ที่ไหนครับ ครูฮวดเดินเรือ อืม เหมือนโคน ครูฮวดใช้งานลำบากนะ สวัสดีผู้ชมใน YouTube ด้วยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่านนะฮะ แล้วก็ใน Facebook นะครับหนึ่งร้อยท่านนะฮะ ผมว่าเสมอนะไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์อ๋อเปลี่ยนตำแหน่งขุนแล้วครับ ครูฮวดเดินโคนมาป้องกันเรือไว้ อาจารย์อ๋อเดินเรือไปกดเม็ดมีแผนจะกินเม็ด ครูฮวดถอยโคน อาจารย์อ๋อเดินเม็ดไปแต้มนี้ครับนั่นนะเปิดไม่ออกครับใครไล่ใครครับอ๋อครูฮวดเดิน นี่เสียเม็ดเฉยเลยครับกลับมาเป็นรองทันทีครับรูปนี้ไม่มีชนะขาวแล้วนะฮะเออน่าจะเสมอกันนะครับโอ้ยครูฮวดถอยโคนแล้วฮะเดินไม่ถูกแล้วครับ ดูบอลไปด้วยดูหมากรุกไปด้วยอ๋อวันนี้บอลเตะเหรอครับ คือคือผมไม่ไม่ใช่คนดูบอลนะผมเลยไม่รู้เรื่อง เออ แพ้เลยอ้าวยังไงครับงงครับ เมื่อกี้เนี่ยเดินขุนมาแต้มนั้นน่ะเดินโดนเรือลุกได้เลยนะ